มีทั้งหมด สี่ ตัว ซึ่งตอนนี้เราจะยังไม่วางขายนะครับอ่า
แต่เราแจกฟรี
ตอนนี้ Q สามสิบ เลิกผลิตไปแล้วนะครับหมด
เนื่องจาก
เนื่องจากชิปในการผลิตมันไม่สามารถหาได้อีกแล้วครับ
ชิปหายใช่ไหมอาจารย์
ชิปหายครับ
นี่คือดีไซน์ที่ดำล้ำมาก
อืม
ก็คือ connector
แบบงอ
แบบงอครับ
สี่สิบห้า องศา
เพื่ออะไรอาจารย์ตรงนี้
ป้องกันแรงเครียดครับ
ซึ่งปกติในทุกรุ่นเลยนะอาจารย์จะเป็นตรงมาแล้วก็จะเกิดปัญหาสายขาดในสายหักใน
แบบตรงใช่ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจานกอริลล่าในซีรีส์นี้นะครับเขามีการเปลี่ยนแปลงวัสดุในการทำคอย ซึ่งในรุ่นเดิมเนี่ยมันเป็นอะไรจำได้ไหมรู้ไหมแต่ตอนนี้กดแค่ปุ่มเดียว มันก็สับโหมดไปเรื่อย
อ๋อขวาบนเลยนะ
ๆใช่ครับ
ล้ำมากสะดวกสบายขึ้น
แค่นี้เอง ใช่ก็เป็นเรื่องของความถี่นะครับให้เลือกได้ก็จะมีอยู่สามความถี่เห็นไหมฮะแต่ใช้งานไปสักชั่วโมงอะควรจะชาร์จละ
เหมือนที่ อ๋อครับ
ครับควรจะชาร์จทุกครั้งเพราะว่าถ้าเราใช้จนแบตหมดเนี่ยมันเป็นการทรมานแบตอายุการใช้งานแบตมันจะน้อย หรือบางครั้งวางเครื่องไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยควรจะชาร์จอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งให้เต็ม
โอ้นี่ยืดได้หดได้นะ
เชื่อมกันแล้วครับเรียบร้อยโคตรไวเลยเรียบร้อยแล้ว
เออเชื่อมแล้ว
เชื่อมกันแล้วไม่ถึงวินาที
ยังไม่ได้ทำเลยไม่ต้องกดเชื่อมต่ออัตโนมัติลองฟังเสียงไหม
คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเออเล็กเบาไม่หนีบหูเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะพบกับผมเบลปีนัทและ
ผมป้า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 ดีเทคเตอร์ครับ
ครับวันนี้เรามาทำอะไรอาจารย์
วันนี้เรามามาเล่นน้ำครับ
โอเคไปเลยนะ
สภาพ <laughs> วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่แม่น้ำเพชรบุรี
อ่าเขื่อนเพชรบุรีเขื่อนเขื่อนแม่น้ำเพชร
เรา เรายกกองถ่ายมาที่ต่างจังหวัดเลยวันนี้
อือจัดเต็ม
เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะ
ใช่
ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรอาจารย์นอกจากมาที่แม่น้ำเพชรแล้ว
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ
<laughs> วันนี้เรามากันทำอะไรมันทำอะไรกัน
อ๋อเราจะมารีวิวเจ้า
Q
สามสิบห้า
ใช่เหรอ
ค่าย
Quest
Quest นะ
จริงๆมันเป็นเซอร์ไพรส์นะครับกำหนดการเนี่ยมันจะมาถึงเมืองไทยช่วงสิ้นกรกฎานี้นะครับจริง
แต่ว่าตอนนี้ก็ ต้นเดือน
ต้นเดือน
นะ
เขาส่งมาให้เราก่อนนะครับเป็น demo มีทั้งหมดสี่ตัวซึ่งตอนนี้เราจะยังไม่วางขายนะครับ
แต่เราแจกฟรี
ใช่ เราจะส่งให้กับ มือโปรในทีมของเราหรือผู้ทดสอบเครื่อง
เช่น เช่นใครครับอาจารย์มือโปร
เอ่อเช่นช่างภาคครับเช่นพี่หนึ่งครับในนั้นไม่มีเบลแน่นอน
ไปแล้วผมกลับแล้ว
เมื่อวานผมได้ลองแล้วนะครับอ่าแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นคิวของเบลนะครับอ่า
ครับ แต่แต่ก็ได้ลองเบื้องต้นก็เสียงคมดีนะชัด
อ่าใช่แต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะลองกันเต็มๆอีกทีวันนี้
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มีคอมเมนต์จาก เอฟ ซี ถามมาเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์
ว่า ว่า
ราคาเท่าไหร่อาจารย์
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ
ครับหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นแต่ว่า
ไม่แถมตัวชี้เป้า
ถูกต้องครับตัวนี้ไม่แถมชี้เป้าแล้วนะครับ
ในใน Q สามสิบ เราจะแถมอยู่
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าหมดหมดโปรละ
หมดโปรละเพราะตอนนี้ Q สามสิบ เลิกผลิตไปแล้วนะครับหมด
เนื่องจาก
เนื่องจากชิปในการผลิตมันไม่สามารถหาได้อีกแล้วครับ
ชิปหายใช่ไหมอาจารย์
ชิปหายครับโอ้
ก็คือชิปเนี่ยเขาไปผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
ถูกต้อง
เป็นชิปตัวเดียวกัน
ใช่
ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น
ใช่ เพราะว่าตลาดรถยนต์เขากวานซื้อชิปไปจนหมด แล้วมีการซื้อชิปล่วงหน้าเป็นปีๆ ซึ่งไอ้พวกเครื่องตรวจจับโลหะเนี่ยมันเป็น niche market เป็นตลาดขนาดเล็กกำลังการผลิตเขาไม่ได้สูงเหมือนกับค่ายรถยนต์ เพราะฉะนั้นชิปที่โดนกวาดไปก็หมดไปจากตลาดสาขาอื่นก็ต้องไปสู่หาชิปใหม่เขาต้องหาชิปใหม่ในการผลิต
ชิปหายไม่พอแพงขึ้นอีกใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ทำให้ต้นทุนในการผลิต Q สามสิบ สูงขึ้นเขาก็เลยไม่ผลิตเลย
ใช่
ก็เลยมาผลิตคิว
คิวสามสิบห้า
สามสิบห้า
อ่า Q สามสิบห้า มีการเปลี่ยนสิ่งที่สำคัญนึงคือชิปประมวลผลครับ ชิปประมวลผลตัวนี้แรงกว่าตัวนั้นในราคาที่ถูกกว่า
อืมก็คือ
อ่า
ลึกกว่าดีกว่า
อืม จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังกันทีหลังนะครับ
อ่า
ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ว่าเขาจะส่งมาให้เราเนี่ยช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมไม่ใช่สิเขาไม่ได้ส่งมาให้เราสิ เราจะ
บินไปจีน
ถูกต้องครับ บินไปโรงงาน
ครับจริงๆเป็นของอเมริกาแต่ฐานการผลิตอยู่ที่
อ่าโรงงาน จีน
ในเอเชียอยู่ที่จีน
เออ
นะเพราะลูกค้าบางคนซื้อ Quest ไปเอ้าทำไม made in China
iPhone ก็ made in China ไหม
อ๋อแต่เป็นของแท้ครับก็ต้องขออธิบาย เอฟ ซี ทุกท่านเลย
บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ made in China
Quest เนี่ยจริงๆเป็นของอเมริกาก็จริงแต่ว่าฐานการผลิตอยู่ที่จีน
คือบริษัทเขาอะ
อ่า
อยู่อเมริกาอ่าแต่ว่าฐานการผลิตโรงงานอยู่ในจีนหมดเลย เช่นเช่นเดียวกับที่เราบินไป
คล้ายๆ อ่าเดี๋ยวผมก็จะพูดไปที่มาเลเซีย
มาเลเซีย
ของค่ายค่ายหนึ่ง
ก็บอกไปเลยก็ได้ของ MINELEB
อ่าของ MyLab
อ่าของ MINELEB
บริษัทอยู่ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
แต่ว่าฐานการผลิตอยู่ที่มาเลเซีย
มาเลเซียครับในโลกนี้มีฐานผลิตอยู่ สาม ที่ทั้งหมด หนึ่ง ในออสเตรเลียเอง สอง ในมาเลเซีย สาม ถ้าจำไม่ผิดบราซิลอ่ามีผลิตอยู่ สาม ที่ในโลกนะครับ แต่ในสำหรับเอเชียแปซิฟิกเราผลิตกันที่
จีน
มาเลเซียเออ
มาเลเซียเอาอันนี้ค่ายหนึ่งไม่ผมก็ใจผมอยู่กับส้มๆไงอาจารย์
นี
ช่วงนี้ส้มกำลังมาแรง
่ อ่าโอเคใช่อ่ะโอเคจริงๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้แจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับว่าสิ้นเดือนนี้ไทยสปายผมและนักล่าใต้พิภพเราจะบุกโรงงาน
รวมไปถึงคุณโฮมด้วย
Quest ใช่ก็อยู่ในทีมไทยสปายนั่นแหละจะบุกโรงงานเพราะฉะนั้นเราจะไม่เปิดร้านวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะครับช่วงนั้นเราอาจจะไม่ได้ส่งของ
ครับ กรกฎาคมหกหก
กรกฎาคมใช่เราจะไปกันใครอยากจะได้ของฝากอะไรจากโรงงาน Quest ติดต่อทางช่องนักล่าใต้พิภพได้เลยนะครับ
ช่องป้าป้าอะไรครับป้าป้าดีเทคเตอร์ก็ได้
แล้วป้าป้าช่องไม่มีครับมีแต่ช่องมาแจมช่องนี้เป็นประจำนะครับใครอยากได้ของฝากของอะไรแบบ
นะ
unique unique เชิญ
อ่าโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เดี๋ยวเพื่อเพื่อ เอฟ ซี ทำได้ทุกอย่าง
งานเสียเงินเราไม่คุยแล้วเราเรามาดูรูปโฉมรูปลักษณ์ของ
เออ
เจ้า คิวสามสิบห้าโอเค
คิวสามห้า โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันครับเชิญ
ปิ้งนี่มาแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายครับผมจะยกหน้าที่นี้ให้อาจารย์ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยืนอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เออเป็นกำลังใจเดี๋ยวก่อนถามคุณเบลก่อนที่เห็นเนี่ยมีอะไรแปลกไปจากเดิมบ้าง
นะ ที่เห็นเลยนะก็มีสายรัดแขนนะเล็กลงนะจานอันนี้เป็นจานอะไรเนี่ยกอซิล่ากอริล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีจังหวะ shot feel ด้วยนะครับกอริล่าครับ Turbo Coil Turbo D coil เนาะ
คอยใช่
Double D Double D ป่ะอาจารย์
Turbo D
Turbo D นะไม่ใช่ Double D นะจานที่หน้ากว้างขึ้น หรือเปล่าอาจารย์
เท่าเดิมสิบเอ็ดคูณเก้า
เท่าเดิมใช่ไหม อ๋อผมก็ทำให้มันตื่นเต้นไปงั้นแหละแล้วก็นี่ครับมาดูใกล้ๆนะนี่คือดีไซน์ที่ดำล้ำมากก็คือ connector
แบบงอ
แบบงอครับ
สี่สิบห้า องศา
เพื่ออะไรอาจารย์ตรงนี้
ป้องกันแรงเครียดครับ
ซึ่งปกติในทุกรุ่นเลยนะอาจารย์จะเป็นตรงมาแล้วก็จะเกิดปัญหาสายขาดในสายหักใน
แบบตรงใช่ ใช่
โดยเฉพาะตรงนี้และบริเวณนี้นะ
ใช่
Quest รุ่นนี้ก็ทำมาเพื่อป้องกัน
ปัญหาโดยเฉพาะปัญหาสายหักใน
บางทีกลางเดินเดินอยู่เฮ้ยขาดเรียบร้อยกลับบ้านเร็วนะ
เพราะว่าในรุ่น
รูปลักษณ์
Q สามสิบ จะได้ยินว่ามีปัญหาเรื่องสายขาดบ่อย
ครับ
อ่าเขาก็เลยปรับปรุงนะครับ มีอะไรอีกครับที่ดูแปลกไป
แล้วก็ เอ่อนี่ครับนี่ที่แปลกไปนะนี่จาก Q สามสิบ เป็น Q สามสิบห้า แล้ว
ใช่แล้วก็มีสีขาวแต้มตรงนี้ด้วยนะผมตั้งค่า
อ๋อใช่ใช่เอา liquid paper มา
เออ
ทาป่ะ
อันนี้ทำมาจากโรงงานนะไม่เราไม่ทำเอง
ใช่ไหมจ๊ะเพื่อเราจะได้เห็นชัดขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ น่าจะเห็นชัดขึ้น
เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดถูกไปไปกดชี้เป้าจะตั้งค่าอะไรอย่างนี้นะ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่ารูปร่างภายนอกก็เมื่อกี้คุณเบลก็พูดไปแล้วว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ถูกต้องแล้วสังเกตได้รูปร่างภายนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงประมาณนั้น แต่ว่าภายในที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหลักๆนะครับจะมีเรื่องของชิปประมวลผลโปรแกรมการทำงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวัสดุในการผลิตจานจานเดิมเนี่ยจะเป็นจาน Raptor จาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ทีเล็กใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ทีเล็กทีเล็กไม่มี
ไม่ใช่ไทแรนโนซอรัสนะ
เป็นจาน Raptor ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจานกอริลลาในซีรีส์นี้นะครับเขามีการเปลี่ยนแปลงวัสดุในการทำคอย
อ๋อ
ซึ่งในรุ่นเดิมเนี่ยมันเป็นอะไรจำได้ไหมรู้ไหม
อลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมเคลือบทองแดงครับใช่เป็นอลูมิเนียมเคลือบแดงทีนี้มันจะมีปัญหาในกรณีที่ร้อนมากๆหรือว่าใช้กระแสสูงๆในการทำงานมันจะทำให้สายเนี่ยละลายภายในแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นทองแดงทั้งหมดแล้วก็แก้ปัญหาสายตัวนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะทนขึ้นอันนี้ต้องขอขอบคุณไปยังช่างภาคนะครับที่เป็นคนคนพบปัญหาแล้วก็ feedback
ลงทุน ลงทุนแกะ
เออลงทุนแกะเลยเอารออาจารย์เสียให้ช่างภาพก็แกะหรือเหมือนเป็นอะไรอะหมอพรทิพย์อะ <laughs> หมอพรทิพย์เออชันสูตรเลยว่าจานตายเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราก็ค้นพบว่าสายมันละลายเออ
ชันสูตรเลยไหมอาจารย์ แต่ทางทางอาจารย์ป้าป้าทางคุณโฮมได้แจ้งไปทางโรงงาน
ใช่เราผมผมก็ผมเนี่ยแจ้งไปทางโรงงานเองเลย
แล้วก็ก็ปรับปรุง ครับ
เราก็แจ้งไปทางโรงงานว่ามันมีปัญหาแบบนี้โรงงานใช้เวลาสองอาทิตย์
ในการ
ในการ
แก้
ปรับปรุง
อืม
เขาก็เปลี่ยนจานรุ่นใหม่หมดเลยเขาบอกว่าจะไม่ผลิตจานแบบเก่าอีกแล้วเพราะมีปัญหาก็จะมาผลิตจานแบบนี้แทน
อันนี้ไม่เหมือนหลายๆโรงงานใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์ request ไปไม่แก้ให้
เอ่อ หลายๆโรงงาน request ไปเขาก็แก้ครับเพียงแต่ว่าเขาจะใช้เวลาค่อนข้างนานในการแก้ไขปัญหา
นานนี้นานมากไหมอาจารย์
มา
มาก อันนี้
เป็นปีขึ้น
ปีขึ้น
ใช่
นี่สองสัปดาห์แก้ให้เลย
สองสัปดาห์คือมันแล้วแต่คืออย่างอย่าง Quest เนี่ยเขาค่อนข้างฟังปัญหาจากประเทศไทยเพราะว่าในประเทศไทย มีผู้ใช้เยอะและใช้แบบ hardcore แบบสุดๆกันไปเลยอะไรเงี้ยที่ที่ไหนที่ไหนในโลกเขาไม่ใช้กันแบบนี้
ลงน้ำกัน สี่ห้า เมตร
เราถูก
Q สามสิบ ซัดอย่างเดียว
จัดโยนใส่มอไซค์ขึ้นวิบากโยนขึ้นหลังรถมีทุกแบบต่างประเทศเขาจะถนอม
ครับ
<laughs> ทีนี้เขาก็เลยได้ไอเดียจากเรานะครับส่วนในเรื่อง housing กันน้ำก็ยังคงใช้ housing เดิมนะครับใช้เทคนิคการกันน้ำแบบเดิมซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วอะไรมีพร้อมนะครับในการบริการของเราถ้าเกิดมีปัญหาเราก็สามารถ service ได้เร็วกว่ายี่ห้ออื่นเหมือนกันนะ
มีประกันเท่าไหร่อาจารย์
ประกันหนึ่งปีครับ
ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาทใช่
ครับ
อ่ะโอเคทีนี้พอเรารู้ละ ว่าตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงชิปประมวลผลนะครับ เป็นชิปผมจำรหัสชิปไม่ได้แต่ว่าชิปที่ใช้เนี่ย ทำให้เครื่องสามารถทำงานได้นิ่งขึ้นจากที่เราทดลองใช้นะครับมีความลึกเพิ่มขึ้น
ใช่ครับอันนี้แน่นอน
อ่า และอย่างสุดท้ายคือสามารถจำแนกโลหะที่อยู่ใกล้ๆกันได้ดีมากขึ้นมาก
คล้ายๆว่า อ่า recovery speed ใช่ไหมคล้ายๆคล้ายๆแต่ไม่ใช่
อ่า recovery คล้ายๆ recovery speed แต่ไม่ใช่ครับ
บางทีต๊อดต๊อดอาจจะชนสองชิ้นเลย
ใช่พูดง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่า คล้ายๆกับ มันไม่เชิงว่าต๊อดๆสองชิ้นนะครับสมมติว่ามันอยู่กับเหล็กใช่ไหมอยู่ใกล้ๆกับเหล็กมันจะอ่านเจอของดีแต่ข้ามเหล็กได้เมื่อก่อนเนี่ยมัน
ครับครับ ครับ
เหล็กมันจะถมสัญญาณเหล็กมันจะถมแล้วข้ามของไปเลยแต่ตอนนี้มันจะแยกได้มากขึ้น
อ่าสัญญาณ สัญญาณเหล็กจะบัง
มันจะสะดุดมากขึ้นพูดง่ายๆเหมือนกับเก้าร้อยหรือ
อ่า
Xterra ครับส่วนเรื่องของโปรแกรมการทำงานภายในก็ยังคงมีโหมดเหมือนเดิมมีโหมดอะไรบ้างครับคุณเปียนัท
ก็จะมีโหมด park นะฮะ โหมด field โหมด beach แล้วก็โหมดทองคำธรรมชาติ
ถูกต้องครับ ส่วนเรื่องที่แตกต่างออกไปจาก Q สามสิบ ก็คือมี ความถี่เลือกได้ใช่ครับคล้ายๆกับ
ให้เลือก คิวหกสิบ
คล้ายๆกับ จี หกสิบ หรือ Xterra Pro ตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่าจะเลือกได้สามความถี่นะครับมีความถี่อะไรบ้างครับ
ห้ากิโลเฮิรตซ์ สิบสามกิโลเฮิรตซ์ และ ยี่สิบเอ็ดกิโลเฮิรตซ์ นะ
เมื่อกี้ผิดหมดเลยนะตอนแรกอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ซ้อมอาจารย์เมื่อกี้ซ้อม
อ่านี่จำได้ อ่าโอเค
ผมอ่านแม่นภาษาอังกฤษไงผมก็แปลกลับหน้ากลับหลังบ้างคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ
อืม โอเคตัวเลขแม่งยังต้องแปล โอเคคือห้ากิโลเฮิรตซ์นี่มันเหมาะกับอะไรครับ
เหมาะสำหรับ อ่า เอาเป็นว่าได้ความลึกที่เยอะที่สุด
เหมาะกับงานของโบราณ
อ่า ได้ความลึกที่เยอะที่สุด
อ่าอำนาจการทะลุทะลวงที่ดี
ของชิ้นใหญ่ที่อยู่ลึก ครับ
ครับสิบสามล่ะ
สามคือหาของกลางๆ เช่นสนามบอลโรงเรียน
อ่างานทั่วไปงานน้ำ
ชายหาดนะลงน้ำควรใช้ สิบสาม กิโลเฮิรตซ์
อ่าชายหาดนี่ผมเน้น เน้นต่ำๆจะดีกว่า
ครับ
เน้นห้าดีกว่านะครับเพราะยิ่งความถี่สูงเนี่ยมันไปกระตุ้นเกลือ
อ๋อ มันทำให้ยี่สิบเอ็ดเอาไว้หาของเล็ก
ส่วนยี่สิบเอ็ดล่ะ อ่าอย่างเช่น
เช่นตุ้มหูทองเล็กๆครับ
หรือทองคำธรรมชาติ
เพราะว่าบางทีเราใช้ ห้า กิโลเฮิรตซ์ยิงไปเนี่ย ถ้าของเล็กๆอาจจะทะลุใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องมันไม่ได้ทะลุครับคือสัญญาณมันมีความแรงไม่พอที่จะกระตุ้นให้ของเล็กเกิดการตอบสนองทางไฟฟ้า
สัญญาณ คือคืออาจจะข้ามได้ หรืออาจจะได้ยินเสียงไม่ชัด
ข้ามแน่นอน ข้ามแน่นอน
ครับแน่นอน
ข้ามแน่นอนไม่เจอแน่นอน
คือถ้าหน้างานเรารู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมีคนทำตุ่มหูทองหาย หรือเขาให้ไปหาตุ่มหูทองเล็กๆให้ หรือสร้อยทองเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็ควรใช้ ยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
ใช่ครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานจริง เดี๋ยวเราจะให้คุณเปียนัทได้ทดลอง
ครับเอาไว้ในอี
นะ
พี หน้า อี พี หน้า
อ่า อี พี หน้าโอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการตั้งค่ากันก่อนไหมว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปแบบไหน
ครับผม
อ่ะโอเค
ครับเดี๋ยวเราก็มาดูการเปิดเครื่องการตั้งค่าการใช้งานนะเปิดยังไงอาจารย์ผมลืมแล้ว
เจ้า
<laughs> นะครับฟันเฟืองนะฮะปุ่มขาวๆเนี่ยกดปุ๊บแล้วก็ปล่อยออกนะหมุนกำลังบูต
เท่านี้เอง
ครับ
ครับการเปิดก็ง่ายๆสัญลักษณ์หน้าจอแต่ละอย่างเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมเหมือน Q สามสิบ ถ้าใครเคยใช้ Q สามสิบ Q หกสิบ แล้วใช้ตัวนี้ได้เลย
อืมใช่ ครับจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับการตั้งค่ายกเว้นว่าจะมีสัญลักษณ์ Q ตรงนี้ขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธ แต่ไม่เกี่ยวกับบลูทูธหูฟังนะตรงนี้สัญลักษณ์ Q ตรงนี้ปกติถ้าเป็นในรุ่น สามสิบ หกสิบ เนี่ยมันจะขึ้นเฉพาะตอนที่อัปเดตซอฟต์แวร์
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่าเขาอาจจะเปิดบลูทูธไว้พร้อมสำหรับการ เชื่อมต่อกับระบบอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคครับก็เรามาดูสัญลักษณ์แต่ละโหมดกันครับก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโหมดที่ถูกเลือกเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นทางนี้แทน พอมองเห็นใช่ไหมครับอ่าโอเคมันก็จะบอกนะตอนนี้เราอยู่ในโหมด
ครับ
Park แต่การเปลี่ยนโหมดเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะถ้าแต่เดิมใน
อ๋อ
Quest มันจะต้องกดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
สองปุ่มเนาะใน Q เนาะแต่ตอนนี้กดแค่ปุ่มเดียว มันก็สับโหมดไปเรื่อย
อ๋อขวาบนเลยนะ
ๆใช่ครับ
ล้ำมากสะดวกสบายขึ้น
แค่นี้เอง ใช่ง่ายขึ้น อ่าแค่นี้เองนะครับส่วนการตั้งค่าด้านล่างก็กดฟันเฟืองเข้าไปครับ ก็จะไปเจอแต่ละอันก็ตัดโลหะอ่าครับผมเรื่องเสียงครับ
ตัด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 ขยะนะ
อันนี้อะไรเนี่ยผมมองไม่เห็น อ๋อ low tone อันนี้ tone break ครับกำหนดว่าจะให้เสียงต่ำ
คือสูง
ไปถึงไหนจะเสียงสูงจะเริ่มตรงไหนนะครับแล้วก็จำนวนโทนครับ มีกี่มีกี่โทนครับคุณเบล
สามโทน
จำนวนโทนมีกี่โทนครับ
สอง
มีสองโทน
อ๋อสองโทน
สามโทนสี่โทน อ่าประมาณนี้ในโหมดนะครับ
pitch
pitch ก็คือเสียงความสูงต่ำของ ของของโทนในแต่ละช่วงนะฮะเราก็
คือไอ ดี ไอ ดี ต่ำเสียงก็จะต่ำ ไอ ดีสูงเสียงก็จะสูง
ต่ำแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้ ไอ ดี ไอ ดี ต่ำๆเสียงสูงก็มาปรับที่ pitch เมื่อกี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับอ่าการตั้งค่าส่วนอันนี้ก็ อันนี้อะไรวะ ferrous sense ก็คือความความดังเบาของเสียงและเสียงเหล็กนะครับเหมือนในเหมือนใน MINELEB อะเวลาเราเปิดเหล็กเสียงจะเบาถูกไหมอ่าในตัวนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเราตั้งค่าไว้ต่ำๆเวลาเราไปเจอเหล็กถ้าเราเปิดเหล็กอยู่เสียงเหล็กก็จะเบาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแต่ถ้าเราต้องการให้เสียงมันดังขึ้นเราก็มาเร่งที่
ครับ
เอฟ อี Sense ตัวนี้ อืมให้ดังระดับห้ามันก็จะดังมากขึ้นแค่นั้นเอง อันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ ความถี่นะครับให้เลือกได้ก็จะมีอยู่สามความถี่เห็นไหมฮะ
เหมือนที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะ
อันนี้ยี่สิบเอ็ด ใช่ อ่าลองกลับไปดูที่ความถี่แรกความถี่ที่หนึ่ง ห้า
ที่กดปุ่มปุ่มอ๋อขึ้นเวลาเราเลือกเมนูเลือกเสียงอะไรต่างๆก็กดขึ้นลงนะ
ห้ากิโล ใช่ครับเห็นไหมมันจะมีวนไปเรื่อยห้า สิบสาม แล้วก็อ่าห้า สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเอ็ดกิโลเฮิรตซ์นะครับการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธทำได้โดยการกดด้านข้างตรงนี้นะครับถ้ากดปุ๊บมันก็จะมีสัญลักษณ์กระพริบขึ้นมามันก็จะตามหาหูฟังขึ้นไม่ว่าอ่าขึ้นละเนี่ยกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟหน้าจอนะครับตอนนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดไฟหน้าจอก็เป็นไฟสีส้ม อ่าแค่นั้นเองครับ indicator แบต แล้วก็ความลึก ความไวภาครับนะครับก็
ถือว่าเข้าใจง่ายคือความลึกแหละ
เออตอนนี้เราอยู่ก็ ต้องเรียกว่าอยู่ในโซนที่มีสัญญาณรบกวน บ้างนะเพราะสายไฟก็อยู่ใกล้ๆเออแต่นี้เร่งเก้าสิบเก้า
ใช่ใช่ เงียบนะเงียบเงียบ
เงียบนะ เงียบหมดเลยแม้แต่นี้ก็ไม่ได้ยิน เพราะว่าเราปิดเสียงไว้ เปิดก่อน ไหนได้ยินไหม
มันมันจานมันจะกินตัวเครื่องได้แต่นี่มันอยู่ใกล้
ใช่ตอนนี้มันกินตัวเครื่องเลย เสียงน่ารักเนาะ
อาจารย์ปรับเสียงแบบ QUEST หน่อยขอแบบ QUEST ปกติหน่อยอาจารย์
หลายคนเขาชอบเสียงนี้นะตอนนี้มันเหมือนเป็ด
อ่อนแอดอ่อนแอด
เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ มายัง
โอเคเมื่อกี้เป็น
เสียงเป็ดเสียงเป็ดเวอร์ชันเป็ด
พีชใช่ไหมอาจารย์เมื่อกี้พีช
หกสิบหก tone pitch ครับใช่
อ๋อฮะ
เสียงก็จะตลกตลก
นี่ก็เป็นเสียงกลับมาปกติมัน
เหมือน quest ปกติ อืมนั่นแหละ
ซอยทีซอยทีซอยที
ประมาณนั้น
โอ้เนี่ยยังเหมือนเดิมนะถ้า
Destroy
ถ้าวัตถุ อยู่ติดจานติดจานนะมันจะดังเงี้ย
เข้าใกล้ Overload
นะ
Overload เหมือนเดิม
volume ตรงไหนอาจารย์เมื่อกี้ เอฟซี
ด้านข้างครับ
ถาม
volume อยู่ด้านข้าง
อ่านในคอมเมนต์เมื่อกี้ เอฟ ซี ดูไม่ทัน
ปรับด้านข้าง
เดินข้างนะขึ้นลง
ถ้ากดค้างไว้จนสุดนะครับมันก็จะกลายเป็นโหมดสั่นแทน อาจจะไม่เห็นแต่ว่ารู้สึกมันกึดงึดงึดไว้ใช้ในน้ำเมื่อวานลองใช้แล้วก็เออโอเคนะเพราะว่ามันต้องบอกว่าไม่ค่อยลั่นแล้วครับมันเรียกว่าไม่ลั่นเลยดีกว่า
ค่อนข้างเสถียรกว่า Q สามสิบ แต่ Q หกสิบ เยอะ
เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากความลึกก็เพิ่มมา
เยอะมาก นะ
ต้องบอกเพิ่มมาสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับก็ต้องลองดูแหละ
บางที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนถามมันนิดเดียวเองแต่จริงๆอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเงินแสนเงินล้านเลยนะบางที
ถูก ถูก ถูก
กันนะค่าเอาเอาโดยรวมก็เหมือน Q สามสิบ Q หกสิบ
เหมือน Q สามสิบ เหมือน Q หกสิบ เลยครับแทบไม่มีอะไรต่างกันเหมือนก็ไม่ต้องอธิบายเลยใครที่เคยใช้ X ห้า X สิบ Q สามสิบ Q หกสิบ ตระกูล Q ทุกอันนะครับมาใช้อันนี้ก็ใช้ต่อได้เลย
ก็จะมีแค่ต่างแค่ เลือก
อ่าวิธีเลือกโหมดนะครับ
โหมดจะเป็นตัวนี้
ใช่จะเป็นตัวนี้เมื่อก่อนไม่ต้องกดสองปุ่ม
ใช่แล้ว กาว balance เหมือนกันใช่ไหม
ดีขึ้นการ balance เหมือนกันและดีขึ้นด้วยกดง่ายขึ้น
กด กดตัวนี้ ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ปั๊มจาน
ใช่ ง่ายมากขึ้น
เหมือนกัน ชี้เป้าทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
เหมือนเดิมหมด
ครับ
อืม
ถ้าใครสงสัยไม่เข้าใจก็ไปย้อนดู
คลิป Q สามสิบ ได้เลย
ทั้งที่ผมคุณโฮมทำไว้เหมือนกัน
ใช่ เหมือนกันหมดเลย
ครับ
ก็ โอเค นี่ก็เป็นอ๋อตัวนี้แพ็กเกจจะมากับหูฟังไร้สายนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธอยู่ในกล่อง
โอ้แถมหูฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ หน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยอ่ะออกมาให้ดูดีกว่า
แล้วก่อนจะดูเรื่องหูฟังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเสริมเรื่องชาร์จแบตเตอรี่นะนี่อาจารย์ช่วยหน่อยครับ
อ๋อครับผม
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ลืม เวลาปิดเครื่องนะครับ อันนี้นี่เปิดแล้วปิดเครื่องก็เหมือนเดิมกด วันหนึ่งวิปล่อย แล้วโอเค นะ นี่ครับอ่าเรื่องชาร์จเป็นไงอาจารย์
เรื่องชาร์จก็เหมือนเดิมครับ เป็นระบบ magnetic charge คือเอาตัวนี้ปะเข้าไป
แนะนำให้หัวชาร์จเป็น สองจุดศูนย์
หัวชาร์จที่ใช้ตัวตัวอะแดปเตอร์ชาร์จก็ควรจะจ่ายไฟได้ สอง แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้สามารถชาร์จได้เต็มที่ เพราะถ้าไม่งั้นมันจะชาร์จไม่เต็ม อ่าหรืออะแดปเตอร์อาจจะไหม้ได้ เพราะทำงาน overload
แต่ว่ารุ่นรุ่นใหม่ๆจะเป็น สองจุดศูนย์ แทบแทบทั้งหมดแล้ว
คือ พอมันไม่ได้แถมเนี่ย บางคนเวลาไปเขาก็จะไปหาอะแดปเตอร์เก่าๆที่มันเหลือมาใช้
หรือของถูกๆตามตลาดเนี่ย
เอออันนั้นคือผมไม่แนะนำครับมามันชาร์จไม่ได้แน่นอนจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วหลายท่านก็ถามว่าทำไมตรงนี้ไม่มีฝาปิด เอออยากจะให้มีฝาปิด เราก็เคยคุยกับเขาแล้วนะเขาบอกว่าถ้ามันมีฝาปิดเนี่ยมันจะกลายเป็นพอร์ต ยู เอส บี ไปซะ
อืม
อ่าซึ่งมันจะไม่สะดวกการชาร์จแบบนี้ตรงเนี้ยไอ้ตุ่มๆตรงนี้เขาเคลือบทองเอาไว้ ตรงนี้คือทองนะครับ
ทองใช่ไหม
ใช่เขาเคลือบเอาไว้เพื่อไม่ให้มันเอ่อเกิดอาการเป็นสนิมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มีอายุการใช้งานนาน ซึ่งที่ผ่านมาตรงนี้ไม่เคยมีปัญหาเลย
ขุดไปขายได้ไหมครับขุด
ว่า
ขุดทองไปขาย
พันเครื่องอาจจะได้ไม่ถึงกรัมอ่ะก็ ตลอดเวลาที่ทุกคนที่เคยใช้ตรงนี้ไม่เคยมีปัญหา แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือมันอาจจะเป็นคราบน้ำคราบโคลนอ่าแล้วก็ไม่ทำความสะอาดนะครับมันก็เลยชาร์จไม่เข้า
บางทีขึ้นจากน้ำขึ้นจากน้ำแล้วก็ไป
ชาร์จเลย
อัดเลย
อันนั้นไม่ได้นะ ยิ่งเป็นเกลือยิ่งไม่ได้นะครับ มันจะทำให้เครื่องลัดวงจร หรือบางครั้งมันจะเกิดออกซิเดชันแล้วทำให้ วงจรด้านในเนี่ย เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเช็ดให้แห้งทำให้แห้งก่อนชาร์จทุกครั้งเออแล้วก็ควรชาร์จทุกครั้งหลังใช้
ใช่
ครับเพื่อยืดอายุการใช้งาน
ถึงจะใช้งานสิบนาทีก็ช่างสามชั่วโมงก็ช่างสิบชั่วโมงก็ช่าง
ถ้าสิบนาทีไม่เป็นไรถ้าสิบนาทีไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ่าแต่ใช้งานไปสักชั่วโมงอะควรจะชาร์จละ
อ๋อครับ
ครับควรจะชาร์จทุกครั้งเพราะว่าถ้าเราใช้จนแบตหมดเนี่ยมันเป็นการทรมานแบตอายุการใช้งานแบตมันจะน้อยตั้งแต่เอาจริงตั้งแต่ขาย Q สามสิบ มายังไม่มี แทบไม่มีแบตเสื่อมเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าคำแนะนำเนี้ยที่เราใช้แต่น็อกอะส่วนใหญ่จะมีเพราะน็อกคนจะใช้จน
แบตหมด
ที่ไม่รู้คือคือพูดตรงๆว่าต้องเข้าใจว่ามันก็ มันมาจากหลายเจ้าเนาะ
ครับ
บางทีเขาอาจจะลืมแนะนำเทคนิคตรงนี้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเขาเข้าใจว่าใช้จนแบตหมดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งทำให้แบตเสื่อม
ยิ่งทำให้แบตเสื่อมไวตอนนี้น็อก ผมเปลี่ยนแบตน็อกไปเกือบสี่สิบเครื่องแล้วนะ เออที่ผ่านมา
เกิดจากการใช้งานแบตหมด
ใช่บางบางคนแบตเสื่อมไม่ถึงปีก็มีแบตเสื่อมละ
คือปล่อยให้แบตหมดแล้วค่อยชาร์จใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือบางครั้งวางเครื่องไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยควรจะชาร์จอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งให้เต็ม
คือทุกรุ่นเลยใช่ไหมอาจารย์ยังไม่ใช้
ทุกรุ่นครับทุกรุ่น ใช่เป็นการรักษาแบต
เป็นตัวชี้เป้าช่างฐานชาร์จก็ควรทำเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกันอันไหนที่เป็นลิเธียมควรจะเป็นแบบนั้น
เอออาจารย์ผมขอเสริมหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยผมเคยเจอนะ
ครับผม
บางทีเรา วางไปวางมา
มันดูด
staple เทปใสเอ้
อ๋อใช่ใช่ใช่
แม็กมาติดตัวนี้ เดี๋ยวนี้เรามาเสียบมีสิทธิ์ช็อตไหมอาจารย์
ช็อตสิครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ช็อตในเครื่องครับมันจะช็อตที่หัวชาร์จหัวชาร์จรุ่นดีๆบางรุ่นถ้าตรวจจับว่ามีการลัดวงจรมันก็จะตัดการทำงานมันจะชาร์จยังไงก็ชาร์จไม่เข้าอันนี้เป็นข้อแนะนำที่ดีฮะระวังว่าจะมีอะไรมาติด
ก่อนก่อนชาร์จคนดูนะครับ หรือว่าอาจจะมีผงเหล็กผมใช้สูตรนี้อาจารย์ผมเอาเทปใสแปะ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 แล้วก็มาแปะตัวนี้
อ่า ใช่ใช่ดีดีมาก
เพื่อป้องกันการช็อตนะนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวครับ
ครับผม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวมาดูการเชื่อมหูฟังบลูทูธนะ
โอเคครับเดี๋ยวคุณปียนัทจะโชว์ให้ดูครับ
เดี๋ยว ให้อาจารย์ดีกว่า
คุณปียนัทใส่เลยครับฟังบลูทูธหน้าตาเป็นไง
หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเปิดเครื่องกันเปิดเครื่อง
ขออนุญาตหมัดไส้
นี่ฮะ นี่ครับนี่เราก็เสียบเข้าได้เลยไหมจ๊ะไม่เห็นดังเลย
เออ มาแสดงถึง ไอ คิว ครับ
อันนี้ชมใช่ไหมอาจารย์
ชมชมชม
โอ้โห นี่กับแว่นตา
ถามว่าเอาไปฟังเพลงได้ไหมผมคิดว่าไม่ได้นะครับเขาน่าจะล็อกโค้ด
อ๋อ โอ้นี่ยืดได้หดได้นะ นี่
ดูเล็กๆกระทัดรัดดีเนาะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเพิ่มวอลลุ่มได้ปิดเปิด
อืม
อาจารย์เชื่อมยังไงครับเราต้องเปิดก่อนนะ
เปิดเปิดเครื่องตรงนั้นก่อนครับ
มีแบตป่ะเนี่ย
นี่เปิดยังครับ
เปิดเลย
โอเคแล้วก็มาเปิดที่ตัวนี้
เจ็ดสายชาร์จเป็นไม่ใช่ไทซีนะ
เป็นไมโคร
ครับ
เชื่อมกันแล้วครับเรียบร้อยโคตรไวเลยเรียบร้อยแล้ว
เออเชื่อมแล้ว
เชื่อมกันแล้วไม่ถึงวินาที
ยังไม่ได้ทำเลยไม่ต้องกดเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยฟังฟังดู
เออบอกที่หูฟังแล้ว
เออกดปุ๊บติดปั๊บเลย
กดปุ๊บติดปั๊บ
โอ้ถือว่าไวมากนะอาจารย์
ไวมากไวกว่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย
เครื่องรุ่นหนึ่งเจ็ดหมื่นยังต้องใช้เวลาสองสามวิ
เออนานกว่านี้ใช่
นี่กดปุ๊บ
วันนี้เปิดปุ๊บปิดเลยเฮ้ยโอ้
จะลองฟังเสียงไหม
คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเออเล็กเบาไม่หนีบหูเนาะ
คนแรกของประเทศไทยครับที่ได้ใส่หูฟัง QUEST คิวสามสิบห้า
เฮ้ย ขอบอกว่าเสียงดีกว่า อืมมันกินแล้วติดคออีก <laughs> มันกินแล้วติดคอเสียงหูฟังอุบาทมาก
แต่ว่า
เสียงดีนะเนี่ยเสียงแน่นมาก
เออใช่ใช่เสียงชัด
เสียงดีจริง
แต่ถ้าถ้าลงน้ำเนาะอาจารย์
ๆลงน้ำสัญญาณหายครับ
ถ้า ถ้าน้ำปิด
ใช่
หน้าเครื่องทุกรุ่นเลยสัญญาณหายผมเคยลองแล้ว
ตัวนี้ไม่กันน้ำนะครับอย่าเผลอไปก้มลงน้ำนะ
แต่ว่าจะลองจุ่มน้ำอยู่อาจารย์
ว้าย พังโอเคและนี่ก็เป็น เรื่องรวมๆของ Q สามสิบห้า นะครับ แล้วการตั้งค่าแบบค่าทั่วไปเราไม่ค่อยพูดถึงมากเพราะว่ามันคล้ายๆกับ สามสิบ เนาะพูดไปก็จะซ้ำแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็สอบถามเข้ามาได้
ถ้า สอบถามมาได้นะหรือว่าไม่ก็พิมพ์ใน YouTube เลย Q สามสิบ จะขึ้นคลิปคุณโฮมคลิปผม
อ่า
นะจะหลักๆแต่จะขึ้นคลิปคุณโฮมก่อนเพราะว่าคุณโฮมจะเน้นการใช้งานของผมจะเน้นเป็นปีกย่อย
โอเค แล้วก็วันนี้ที่เรามาอยู่ที่เขื่อนเพชรเนี่ย เพราะว่าเราจะมาใช้มันใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้ว
เมื่อวานเมื่อวานนี้ผมเอาไปลงมาหลายท่าเลยน้ำเพชรเนี่ย เออได้ใบไม้ทองคำมาเลยนะ
ใช่ อ่าใช่เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะเกือบทองคำใช่ไหมอาจารย์
ทอง
คุณมาเบลทอง ผมจะรีบไปดูนะเป็นตะกั่วชุบทองเหลือง
โอ้ ชีวิตจบเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้เราจะลองลงแม่น้ำ
ใช่ วันนี้เดี๋ยวจะให้ลองคุณเบลลองใช้ในน้ำเพชรครับ
นี่เป็นเป็นปากเขื่อนนะเราช่วงตอนเย็นนะอาจารย์เมื่อวานเรามาก็จะมีคนมาเล่นน้ำกันเยอะแยะ
ใช่
นะ
ดูว่าจริงๆอ่ะผมรู้เลยว่าแถวเนี้ย นักเดินเครื่องอ่ะมากันจนไม่มาแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
มากันจนไม่มาแล้ว เพราะผมเดินในน้ำเนี่ยผมเห็นรอยขุดหลายจุด ผมเชื่อว่าเขามากันจนเขาทิ้งหมายไปละเพราะคิดว่ามันจะหมดแล้ว
เอาจริงอาจารย์เพชรบุรีนี่ นักเดินเครื่องเยอะไหม
เยอะ
เป็นร้อยไหมอาจารย์
อย่าว่าแต่นักเดินเครื่องเลยครับ คนที่เขางมของนี่ก็มหาศาลแล้วเขางมกันมาหลายสิบปีแล้ว
อืม
อ่าแต่มันจะเป็นจุดๆนะอาจจะไม่ใช่ตรงนี้แต่ว่า
แต่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น
คนที่เล่นน้ำมากกว่า
จะเป็นของปัจจุบันหล่นซะมากกว่าเช่นแหวนทองแหวนทองซึ่งเราจะได้วันนี้หรือเปล่า
อ่า เออใช่ เดี๋ยวมาดูกัน
โอเคก็ครบถ้วนนับกระบวนความ
โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามใน อี พี ถัดไปในเรื่องของการ
เดินหน้างานจริง
ใช่
โอเคครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามรุ่นนี้ก็ตามนะติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี่นี่เลยนะครับหรือสแกน คิวอาร์
อ่า
Code ไลน์ได้ที่มุมไหนอาจารย์
ตรงเนี้ย
อ่ามุมนี้อ่ามุมนู้น
<laughs>
เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า
ครับ
เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาลุยหมายนี้กันนะครับ
ปรึกษาเบลซื้อกับผมขอบคุณครับ
<laughs> ซื้อกับผมก็เหมือนซื้อกับอาจารย์ซื้อกับอาจารย์ก็เหมือนซื้อกับผมนะครับโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้านะครับผมเอ๊ะคำนี้เราพูดไปแล้วครับ นะเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ